นี่เลย น้ำพุแมวก็มีนะคะ น้ำพุแมวก็มีแต่เขาก็ชอบกินจากแก้วแบบนี้ค่ะ นะ รู้สึกว่าเขากินน้ำได้เยอะเหมือนกัน เขาชอบกินอย่างเงี้ย แก้วทรงสูงใส่ไว้ให้เขา แต่แต่ว่าให้เป็นแบบปากกว้างหน่อยนะคะทุกคน ให้ให้เขาหน้าจุ่มลงได้ <laughs> เตลาเต้เป็นแมวที่แบบหน้าบานก็เลยต้องใช้ทรงสูงแล้วก็กว้างๆหน่อยนะ เขาก็ชอบกินแบบนี้นะสังเกต ถามว่าน้ำพุแมวเราก็ซื้อไว้ให้นะคะ เนี่ย ก็มีก็เสียบไว้ให้นะ เขาก็ ไม่ค่อยไปกินเท่าไหร่นะ ทั้งสองตัวเลยทั้งสองแงวสังเกตชอบ เดินมากินแบบนี้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เต้ครับ เต้ชอบกินน้ำแบบไหนลูก ชอบกินจากแก้วเนาะ อืม บางทีเราก็ ทาสเนาะก็สรรหาว่าเขาต้องกินจาก น้ำพุจากโน่นนี่นั่นเนี่ยจริงๆอ่ะเขาชอบเดินกินอย่างนี้ทุกคน <laughs> ง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่า ซื้อน้ำพุรุ่นไหนดี ลองเอามาเทียบกันดู ลองตักน้ำใส่แก้วแล้วก็เสียบน้ำพุดู เท่าที่ลองสังเกตมาสักเดือนหนึ่งเนี่ย ทำแบบเนี้ยเขาชอบเดินมากินอย่างนี้มากกว่า อืมทาสแมวบางทีเราก็สรรหาอะไรให้เขาเยอะแยะอย่างคอนโดแมวอะไรเงี้ย คอนโดแมวเขาก็ไม่ค่อยจะนอนเท่าไหร่เขาชอบไปนอนตามซอกตามหลืบตาม บนหลังตู้หลังโซฟาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แมวก็อยู่ง่ายๆเนาะทาสก็ช่างสรรหากันเอง <laughs> จ้าอาเต้ครับ บ๊ายบาย ไปทำงานแล้วนะครับ